อ๋อครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขุขันธ์นะครับ รถก็ยังปกติดี ก็ประมาณขี่มาได้ประมาณ สองร้อยสามร้อยกิโลสองร้อยโลสองร้อยโลเกือบสามร้อยโลครับ ปกติ ยางก็ไม่รั่วเลยครับขับมา ไม่มีรั่วครับ ยางก็ไม่ลดดอกอะไรครับ โอเคเลยครับยางหลายหลายสิบล้อ นี่ก็เป็นโซ่สเตอร์โซ่สเตอร์ก็ถอดทิ้งไปแล้วครับตัวนึง ครอบโซ่ผมก็ถอดทิ้งไปแล้วมันมืดดำมัน เสียไปแล้วถอดทิ้งเลยครับ ประมาณนี้ครับปกติดีครับ แต่ข้อเสียคือตอนนี้มีปัญหาที่ ไมค์ไม่ขึ้นครับตอนนี้ โอเคครับ